โอ้พ่อไปไหนมาเนี่ย
มาแต่นา
โอ้ทำไมเปียกไปทั้งตัวอย่างเงี้ย
ฝนตก
โอ้กินเหล้ามาปะเนี่ยเมาเปล่า
ไม่ไม่กิน
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
กินหึงเลย
ดื่มเฉย
ไม่ ไม่
ดื่มเฉย
ไม่กิน <laughs> ไม่กิน
ๆกินข้าวมาหรือยัง
กินแล้ว
กินกับอะไร
กินกับหมู ซอยจุ <laughs> ซอยจุกับหมู
กินกับหมู
กินกับเพื่อน
ซอยจุเก็บเพื่อน
นี่เลย
นั่งไหมพอก็ได้
เอาทำไมเปียกเนี่ย
ฝนตก
ฝนตก
วันเกิดวิววิว
อ๋อมาวัน
ยังไม่
จะกลับ
เกิด
ได้กลับ ยังไม่ได้กลับ
ยังไม่กลับ
ยัง ฝนตก
สรุปเราคุยกันรู้เรื่องเปล่า
ถึงหัวและคนเมา
สภาพนี่เมาแฮะ
เหมือนคนเมา
กลับแล้ว
ฟังเสียง
ไปนอน
กลับแล้ว
<laughs> ฟังเสียงไม่
ก่อนคอยรถได้บ่
เอาแล้วเมื่อกี้บอกไม่
ได้เมา
มือได้
กลับ
กลับแล้ว
ระวังหมื่นนะพ่อ
ตลก
คนบ่เมา
เกือบใช่ไหม
บ่ได้เอาเกิบมา เมื่อไปสิใส่เกิบมือ
กลับแล้ว
อ้าวแม่ แล้วสรุปวันนี้พ่อเมาไหมเนี่ย
ไม่ได้เมา
อ้าวแล้วจะรีบไปไหนมาก่อน
ไม่ไม่จะกลับบ้านแล้ว